วันนี้มาเที่ยวเทศกาลนะคะ ลูกสาวค่ะ ลูกสาวหันหน้ามาเลยค่ะ คุณแม่พามาเที่ยวเทศกาลค่ะ
มันบอกไปว่าฮักเขา ย่านเธอ
ค่ะ น้ำ คนเยอะ เทศกาลแข่งเรือเที่ยวพิมายพี่ไม้ค่ะ เรือนะคะที่พี่ไม้ วันสุดท้ายเรือวันสุดท้าย น่าอร่อยเนาะ อาหาร ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ